แต่ก่อนเราคุพอพูดมาเนี่ยคุยแทรกเลย ตอนนี้เวลาเราพูดเนี่ยเขาฟังดีมากเลยครับ
ค่ะ เอาถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะได้ถามอาจารย์ชนารัตน์บ้างว่า อาจารย์มาฝึกกสิณ กับมโนมยิทธิในการเข้าค่ายครั้งที่แล้วเนี่ย มันเป็นเวลาที่น้อยนิดนะคะ ไม่ทราบว่าอาจารย์ได้ประโยชน์จากการฝึกครั้งนั้นบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ผมที่จริงนะผมคล้ายๆว่ายัง ยังมีพวกกิเลสพวกอะไรยังอยู่นะบาปเพราะว่าทำบาปมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
คือยังความใสสว่างยังยังไม่ใสเหมือนกันชนะ
ค่ะ
ครับ ก็แต่ความรู้สึกรู้แล้วล่ะว่าได้ขึ้นไปที่จุฬามณี
ค่ะ
รู้สึกว่าได้ไปกราบพระองค์
ค่ะ
ความรู้สึกมัน คือมัน คือมันมันเหมือนบุญมันเข้ามาในตัวเราอะขนลุกอะไรเงี้ยนะมันความรู้สึกมันปลื้มอยู่ข้างใน คือเหมือนรู้สึกว่าเราไปจริงแล้วก็ไปไปกราบจริง ขึ้นไปบนนั้นจริงครับ
อาจารย์ชนารัตน์ สิงห์ไพราชอาจารย์น้ำ นามสกุลผิดป่ะเนี่ย นะคะ มาจากอุทัยธานีเหมือนกันโรงเรียนอะไรคะอาจารย์คะ
โรงเรียนบ้านซับสุราษฎร์ค่ะ
อาจารย์สอนวิชาอะไรคะ
วิชาภาษาไทย
วิชาภาษาไทย
คือเป็นคนที่ชอบปฏิบัติอยู่แล้ว แต่ไม่ได้คิดว่าจะจะมาถึงขนาดนี้ก็คือ ธรรมดาทั่วไปเข้าวัดทำบุญ มีเวลาก็ทำบุญตลอดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่มันมี ทุกข์ ที่ตัวเองเก็บไว้ นะ เก็บไว้เยอะ เยอะมากแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้จะปรึกษาใคร
ทุกขนาดไหนคะอาจารย์
ทุกขนาดที่ว่า ไม่ต้องนอนทั้งคืนยังได้
แล้วทำอะไรคะ
มันก็ลืมตาอยู่นั่น ลืมตาแล้วก็นอนร้องไห้
ทั้งคืนเลยเหรอคะอาจารย์
ทั้งคืน ไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไง
นานไหมคะที่เป็นแบบนั้น
เกือบปี ร้องได้โดยที่ หนูไม่เคยอ่อนแออย่างนี้นะ หนูเป็นคนไม่เคยกลัวใคร บอกเลยว่าไม่เคยกลัวใครแม้แต่ จะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่กลัว
อืม
แต่ไม่รู้มันทำไม จึงได้ขนาดนี้นะ มันจะไหลก็ไหลออกมาเองก็ไม่รู้จะห้ามมันยังไง
แล้วแล้วที่ที่อาจารย์ร้องไห้นี่เพราะกลัวอะไรล่ะคะอาจารย์
มันมันบอกไม่ถูกอะมันน่าจะกลัวใจตัวเองมากกว่าแค่ หลับตาปิ๊บเดียวแล้วก็ตื่นเกือบหนึ่งปีอะหนูไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไง
อืม
จนเนี่ยเหลือแค่เนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนผอมขนาดนี้นะอ้วน
อืม
จะเหลือแค่นี้แล้วก็เออมานั่งคิด มันอะไรนักหนาเนาะแล้วก็ พอดีอาจารย์เขาเปิดทีวีดูไม่รู้ว่าเขาเปิดไปหนูก็นั่งมองเออ ก็นั่งคิดตามอืม มองไปมองมาก็เลยบอกตั้งใจว่าอยากไปจังเลย ทำไงถึงจะได้
ทำไมถึงอยากไปล่ะคะไปสะดุดอะไรเข้า
ตรงที่เห็นว่า ครั้งแรกอ่ะมีคนคนหนึ่งเขามาแล้วเขาหายจากโรคนู้นโรคนี้แล้วก็หนูจำได้ว่าเขามีความทุกข์มาแล้วเขาก็หาย
อืม
หนูก็เลยตั้งใจว่า หนูจำได้ว่าเนี่ยยังไม่เสร็จเลยแล้วก็กำลังจะขึ้นเสาเอกด้วยหนูก็อธิษฐานว่าถ้าหนูมีบุญและหนูจะได้บุญอันเนี้ยหนูขอให้
อืม
โดนจิตโดนใจให้ทั้งสองคนหนูคงมาคนเดียวไม่ได้ก็ต้องให้โดนจิตโดนใจเขามาด้วย
อืม
มาที่นี่ หนูว่ามันหายจริง และได้จริง ตั้งแต่นั้นมา หนูก็ตั้งใจไว้ว่า ชั่วจะหลอดชีวิตเนี้ยที่มีต่อไปเนี้ยจากปัจจุบันวันเนี้ย ขอ อธิษฐานไว้ว่าจะปฏิบัติธรรมตลอดชีวิต แล้วก็เป็นลูกของ หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำ แล้วก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปตลอดชีวิตค่ะ หนูอมอนุโมทนาบุญอย่างนั้น แล้วก็หนูก็ได้สมใจที่หนูตั้งอธิษฐานไว้ หนูได้เป็นลูกสาวหลวงพ่อจริงๆไม่ว่าหนูจะทำอะไรหนูจะมีหลวงพ่อ ช่วยดลจิตดลใจให้หนู เดินไม่ผิดทาง อย่าคิดว่าหนูมาร้องไห้เพื่อ ให้คนอื่นสงสาร แต่มันไหลออกมาเองหนูก็ไม่รู้ว่า ทำไมทุกครั้ง ที่นั่งสมาธิ แล้ว ได้เห็นอะไรแปลกๆหนูคิดว่าเออมันคงเป็น บุญที่ทำให้คนที่มีกรรมคนหนึ่งอะ ได้เห็นธรรม อะไรที่มันช่วยให้ใจสบาย แล้วก็อยากให้คนอื่นได้เห็นธรรมอย่างที่ที่ตัวหนูเห็น จริงๆแล้วก็หลวงพ่อหนูเห็นท่านจริงๆ
เห็นตอนไหนคะครั้งแรก
เห็นครั้งแรกคือตอนเข้าค่ายครั้งที่สอง
ค่ะ
มีคนอื่นเยอะแยะที่เขาไปฝึกมโนยิทธิแล้วเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นอย่างโน้นเห็นอย่างนี้หนูก็ได้แต่นั่งอยู่ข้างหลังแล้วบอกว่า ทำไมนะคนอย่างเราเนี่ย มันกรรมเยอะจริงๆหรอ ทำไมไม่เห็นแต่แม้แต่องค์หลวงพ่อทั้งที่เรานั่งปฏิบัติทุกวัน แต่เผอิญวันนั้นน่ะหนูเห็นจริงๆเห็นหลวงพ่อมานั่ง ข้างหน้าเนี้ยได้เห็น
หน้าตรงไหนคะ
ข้างหน้าตอนนี้ก็เห็นค่ะ
ค่ะอยู่ตรงนี้
ก็ยังนั่งอยู่
ค่ะ
ท่านจะยิ้มตลอดเวลาที่ที่ที่หนูเห็นและหนูจะถามท่านว่า
ค่ะ
หลวงพ่อคะ ใช่ไหมที่หนูมาเนี่ยถูกแล้วใช่ไหม ท่านจะหัวเราะ หัวเราะทุกครั้งเหมือนหนู หนูเป็นคนมีกรรมอ่ะ แล้วหนูจะบอกท่านว่าถ้าหนูทำอะไรผิด ขอให้ท่านน่ะใช้ไม้ตะพดท่านน่ะเขกหัวหนูทุกครั้ง แล้วก็เป็นจริงทุกครั้งถ้าหนูผิดอะไรนิดนึงเนี่ยก็จะโดนทุกครั้งรู้สึกว่าที่เนี่ย ใช่หนูได้ถามหลวงพ่อแล้วว่าใช่ไหมที่หนูมาที่เนี่ยเพราะหนู หนูเป็นคนดื้อ
แล้วก็
ดื้อมากๆคือหนูไม่เต็มร้อยอ่ะหนูมาประมาณเจ็ดครั้งอ่ะหนูยังไม่เต็มร้อยเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่แน่ใจใช่ไหมขนาดที่ เออ ทั้งทางที่
ดื้อไหมล่ะ
ทั้งทางที่หาย
ทั้งที่หายอะไรก็หายแล้วจิตใจก็ดีแล้วมันก็ยังไม่เคยร้อยสักครั้งหนึ่งเลย
ไอ้ที่ว่าไม่เต็มร้อยเนี่ยมันมีอาการยังไงบอกมาสิ
มันมีอาการอะ ไม่ใช่มั้ง
อ่า
อะไรอะค่ะแค่นี้เองค่ะที่ติดอยู่ข้างในมันไม่ใช่มั้งแค่แค่ไม่ใช่มั้งเนี่ย มันก็ไม่เคยได้อะไร
แล้วไอ้ที่หายเนี่ยคิดว่าบังเอิญหายป่ะ
ไอ้บังเอิญเนี่ยคงไม่บังเอิญละค่ะเพราะว่าหนูไปรักษาที่จุฬามาก็เกือบปีแล้วมันยังไม่หายอย่างนี้เลย แต่มาครั้งเนี้ยครั้งเดียวที่ทำอะไรทุกๆอย่างในนี้แล้วหนูอธิษฐานว่าขอให้หายกลับไปก็คือมันหายมันไม่เป็นอีก
ค่ะ
กลืนน้ำลายก็ไม่ต้องมีเสลดมาให้รำคาญใจไม่ต้องมาแสบมาร้อน ทานอาหารอยู่ที่นี่ทานบ่ายบ่ายหนึ่งก็ได้
อืม
เมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยแต่ถ้าแต่ก่อนเนี้ยถ้าห้าโมงครึ่งนี่อะเหอะรับรองได้เลยว่าแสบไปทั้ง สุดยอดอะน้ำลายก็ไม่ต้องกลืนกันไปทั้งวันอะ
อืม อืม
เป็นอย่างนั้นอะแต่เนี้ยไม่เห็นเป็นไรเลยสบาย
ค่ะแต่ก็ยังไม่เต็มร้อย
อืมก็ยังไม่เต็มร้อย ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันทั้งที่หนูไม่เคยกลัวใครอย่างนี้มาก่อนเลยแต่ทำไมกับอาจารย์คนเดียวเนี่ยหนูมานั่งคิดว่าคนคนเดียวเนี่ยนะทำไม ถึงได้แบบ ไม่รู้อะ
กลัวใครจ๊ะ
บอกไม่ถูก กลัวอะไรที่อยู่ข้างในนะ และเป็นคนที่ สบตาใครนี่เคยกลัวใครอะไรขนาดนี้แล้ว ให้ให้ใหญ่ขนาดไหนหนูก็ไม่กลัวแต่นี่ทำไม มองหน้า อยากจะจ้องแบบให้แบบให้สุดๆนะก็ได้แค่แค่ปิ๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวเหอะไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ก็เลยบอกเออนั่นแหละคงอะไรสักอย่างแหละที่ แต่เดี๋ยวนี้ร้อยแล้วค่ะ หนูทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เดี๋ยวนี้กล้ามองหน้าอาจารย์ยัง
มองได้
เต็มตายัง
เต็มตา
เมื่อก่อนบอกแอบมองไกลๆ
แอบ มันมีความรู้สึกว่ากลัวยังไงไม่รู้ค่ะก็ใครลองสัมผัสดูเอาเองแล้วกันนะคะ ถ้าได้ตรงนั้น
แสดงว่าอาจารย์ดุอะสิ
หนูว่าเจอดุกว่านี้นะ หนูยังไม่กลัวเลยแต่นี่หนูบอกไม่ถูกหนูยอมอ่ะ หนูยอมเลยว่าเขาค่ายครั้งที่สองหนูบอกเลยหนูบอกหลวงพ่อ สุดและยอม เอาเถอะจะทำอะไรก็ยอมแล้วเห็นหลวงพ่อบอกอะไรนั่นคือที่สุดของหนูแล้วถ้าเห็นหลวงพ่อมาขนาดนี้นะ ถ้ามันไม่ใช่นี่ก็คือไปลงนรกซะเอง เรามาเกิดแล้วล่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งหนูนั่งสมาธิ นั่งไปเสร็จแล้วมีวันหนึ่งโหยด้วยความทะยานน่ะ ขึ้นไปเลยพระจุฬามณีไม่สนใจใคร ก็รีบลงมาอีก หนูลงมาลงมาทุกครั้งจะต้องมากราบเท้าหลวงพ่อก่อนและหลวงพ่อจะลูบศีรษะตลอด หนูมีความรู้สึกอย่างนั้นนะใครจะเชื่อยังไงหนูไม่รู้แต่ตัวหนูสัมผัสได้ ท่านจะลูบหัวแต่วันนั้นนะไม่ลูบหรอกหันหลังควับเลย โหน้ำตามาจากไหนไม่รู้ร้องไห้อยู่คนเดียวอะ หลวงพ่อคะหันมาหาหนูหน่อย หนูทำผิดอะไร ร้องไห้ไปจนอ้อนวอนตั้งนาน ท่านหันมา